สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ่อครับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ หาเลาะ แถวกรุงเทพแถวสมุทรสาครและก็ ราชบุรีเด้อครับมื้อนี้ครับ กำลังฮอดเดอะมอลล์บางแคครับ มุ่งหน้าสิไปลงอยู่ ตลาดโพแจ้ครับ ตลาดโพแจ้ครับแล้วก็สิไปพันท้ายนรสิงห์ครับ ไปมหาชัยครับ หากินบ่ไกลครับมื้อนี้ แล้วก็กลับไปจังหวัดนนทบุรีอีกครับภารกิจมื้อนี้9 ล้านเด้อครับเด้อ บ่าวภาสสิลงคลิปนี้เลยเด้อครับคลิปนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ หาเลาะนำบ่าวภาสคือเก่าครับพ้อกันคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิมคือในถนนหนทางนี่แหละครับ ชมบรรยากาศครับ ถนนหมายเลข9ครับ ตรงไปพระประแดงเด้อครับนี่ ไปพระประแดงไปสมุทรปราการไปชลบุรีหมดแล้วครับเส้นนี้ครับ เอาพาดสิไปเลี้ยวไป ถนนเอกชัยครับ ไป ตลาดโพแจ้ครับ ก็แล้วสิกลับไปวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ เนี่ยมี2ร้านครับ เดี๋ยวนี้ภารกิจ9 ล้านครับมื้อวานนี่ไปชลบุรีระยอง10 ล้านครับแอแลกกันครับเบิ่งมื้อนี้เด้อครับเด้อ สำเร็จเวลาจะโมงครับ เพราะว่าทุกร้านปิด4 ทุ่มเบิดครับ ต้องให้มันทันครับถ้าบ่ทันก็ ยาวครับได้นอนจนแจ้งหมดเลยครับ6 โมงเช้า มาลุ้นนำกันครับสิรอดบ่ครับมื้อนี้สิรอดการ ได้ค้างคืนบ่ครับ หาจะลงได้2 ล้านครับเหลือ7ครับ มากับทีมงานเก่าครับ ผู้กาคือเก่าแล้วครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับด้วยภาพกระเต้นครับ วับวับคือเก่าครับผมมีขากล้องครับเอามือจับเอา สูตรเก่าครับสูตรเดิมคือเก่าครับ ผมมีขากล้องครับมือจับเอาครับ วงเวียนใหญ่เลี้ยวซ้ายครับวงเวียนใหญ่ ถนนกัลปพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์เลี้ยวซ้ายครับทะลุวงเวียนใหญ่เลยนะครับเส้นเลี้ยวซ้าย ขับรถไปนครปฐมครับ ตรงไปพระประแดงไปบางบอนเอกชัยครับ ไปพระราม2 บางขุนเทียนดาวคะนองพระประแดงตรงไปเด้อครับบางบอนจอมทองเลี้ยวซ้ายครับ บางบอนจอมทองถนนเอกชัยครับ ใครอยู่แถวนี้เคยทำงานแถวนี้ก็ทักทายเด้อครับเด้อเคยทำงานเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเจริญครับเดี๋ยวนี้ ใครเคยทำงานอยู่แถวบางบอนแถว เอกชัยแถวดาวคะนองแถวพระรามสองนี่ครับ เดี๋ยวมาเซ็น บางบอนครับ บางบอนตรงไป จอมทองครับออกวงเวียนใหญ่บ่เด้อครับออกดาวคะนอง กลับรถไป สมุทรสาครพุ่นละครับไปมหาชัยครับ เป็นถนนเอกชัยเด้อครับกลับรถ ไปพุ่นละไป หมู่สีลงของพุ่นละครับตลาดโพแจ้ครับถนนเอกชัยเฮานี่แหละก็ตรงไปก็เป็น มหาชัยครับ เป็นมหาชัยเป็นสมุทรสาครครับ ออกไป สมุทรสงครามเลยเด้อครับทางพุ่นเส้นพุ่น เดี๋ยวมันกลับยูเทิร์นสอง
ไม่ได้ครับ
นี่เป็นมันกลับอะไรรถกระบะมันแคบ
ห้าม
เอากลับยูเทิร์นสอง
ห้ามครับไม่ได้ครับ
ไอ้รถกระบะอะไรมันแคบ กลับกับตีวงปิดเดี๋ยวเขาปล่อยกลับ
ห้ามรถบรรทุก
ไอ้กลับเฉพาะรถ กระบะอะไร
กลับมาเรียบร้อยแล้วตำรวจอยู่นี่แล้ว
มันจับรถมันเบี้ยวว่าวิทย์ ขอบมันจะนั่น
ห้ามกลับ
คิดคดเขาอะไรแหละรถใหญ่เนาะ ตรงไปในบางบอนครับอยู่ประมาณ2 โลครับบางบอนตลาดบางบอนครับตลาดใหญ่ พอผ่านมาดูอยู่ครับช่วงตอนอยู่นี่ครับอยู่บางบอนนี่ มาแทบทุกมื้อเลยครับมาตลาดบางบอนว่าของขายหลายครับตลาดใหญ่ครับ บางบอนจอมทองดาวคะนองตรงไปวงเวียนใหญ่เด้อครับเส้น
นี่นะสนอนี่
ครับ นี่กำลังฮอด บางบอนซีครับทางหน้านี่ครับ บางบอน3ผ่านมาเลยครับนี่ถนนเอกชัยเด้อครับมุ่งหน้าไปตลาดโพแจ้ไปโพแจ้ไปมหาชัยหมดแล้วครับเส้นนี้ไปสมุทรสาครเด้อครับเด้อ มุ่งหน้าไปภาคใต้หมดแล้วครับไปเพชรบุรีครับไปสมุทรสงครามเด้อครับถนนเส้นนี้ ถนนเอกชัยครับ บางบอนซีครับข้างหน้านี่ครับ เลี้ยวขวาบอนซีครับ บางบอนซีมาวันหาครับไฟแดงต่อไปเป็นบางบอนหาเด้อครับ เลี้ยวซ้ายออกพระราม2ครับ เลี้ยวขวาไปเพชรเกษมครับออกเพชรเกษมไปนครปฐมครับ หากินแถวกรุงเทพครับหากินแถวสมุทรสาครราชบุรีนครปฐมครับมันนี่ โซนนี้ครับนนทบุรีครับ แสมดำหนองแขมสมุทรสาครตรงไปครับหนองแขมเลี้ยวขวาครับ แสมดำ เลี้ยวซ้ายถนนพระราม2เด้อครับ ผ่านถนนบางวันหามาเลยครับมุ่งหน้าไปโพแจ้ครับบัดนี้ครับ ตลาดโพแจ้ครับมุ่งสิลงของเลยครับนี่ ลงออกจากนี้แล้วก็สิไปวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ2 ล้านครับอยู่นั่น วันธรรมดาเข้ามาบ่ได้เด้อครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับติดเวลาเด้อครับนี่เส้นนี่ รถบรรทุก6ล้อครับ6ล้อ10ล้อรถพ่วงนี่ครับวิ่งเป็นเวลาครับมีเวลาบอกกำหนดเด้อครับนี่แล่นมาบ่ได้เด้อครับ นี่วัดโพแจ้เด้อครับ ยางงามเลยครับวัดนี้ครับ วัดใหญ่ครับ วัดโพแจ้ครับ ร้านส่งของก็อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละครับข้างวัดนี่แหละครับตลาดโพแจ้ครับข้างวัดนี่ครับ ว่าก็จะได้ลงของเด้อครับนี่วัดโพแจ้เด้อครับนี่ ดูถนนเอกชัยครับวัดโพแจ้ร้านส่งของก็อยู่ข้างขวานี่แหละครับ จะกลับรถมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมักคลิปนี้ครับเบิ่งคลิปนี้แล้ว กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวภาสนะครับ เบิ่งคลิปนี้ก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
เริ่มมาไว
ครับ สวัสดีครับ